สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แก้มกวินตรา คลอดทายาทคนที่สองแล้ว เหล่าคนในวงการแห่ยินดีเพียบ จากกรณีที่ก่อนหน้านั้นดาราสาวอย่างแก้มกวินตรา บอกข่าวดีว่าปัจจุบันกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้ว ได้เจ็ดเดือนจริงๆ ไม่ได้ปิดอะไรแต่เราเลี้ยงลูกเองเลยไม่มีเวลาแทบจะไม่ได้เล่นไอจีเลย ป่วนกับน้องกรลูกคนแรกอยู่เขาวัยกำลังกำลังพูดทำกิจกรรม เลยไม่ได้อัปเดตลงไอจีท้องนี้แพ้หนักมากแพ้ยันสี่เดือนกินน้ำเปล่าก็อ้วกทั้งที่ท้องแรกแพ้แค่เดือนเดียวตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาสิบกิโล ส่วนกำหนดคลอดคุณหมอบอกช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ต้นเดือนมีนาคมหกเจ็ดคงผ่าคลอดเหมือนเดิม แต่กำลังลังเลเพราะเป็นเดือนเดียวกันกับลูกคนแรกเลยกำลังดูว่าจะได้คลอดวันเดียวกันเลยไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคนที่สองก็ลูกชายอีกแล้วเตรียมชื่อไว้คร่าวๆ แต่เดี๋ยวรอดูวันอีกทีซึ่งน้องก่อนก็รู้เรื่องมาจับท้องเราก็พยายามบอกว่าในท้องแม่มีเบบีนะ พยายามบอกว่ารักเบบีจุ๊บเบบีหน่อย ล่าสุดสาวแก้มออกมาอัปเดตแล้วว่าได้คลอดลูกคนที่สองแล้ว โดยได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า อย่าได้เร่งรัดว่าเมื่อไหร่จะเจอ เมื่อถึงเวลาที่ใช่วาสนาก็จะทำให้มันเกิดขึ้นเอง ทุกอย่างบนโลกไม่มีคำว่าบังเอิญ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เค โอ อาร์ เอ็น เค เอช เอ เอ็น น้องกันเด็กชายกนการธนพรมงคลมารายงานตัวครับ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันจำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ